สุนัข American Akita มิตรแท้ที่พร้อมจะปกป้อง สุนัข American Akita เป็นสุนัขสายพันธุ์ขนาดใหญ่ที่มีต้นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่น สุนัขสายพันธุ์นี้มีลักษณะเด่นคือมีรูปร่างใหญ่ แข็งแรง ขนหนา มีนิสัยที่รักเจ้าของ จงรักภักดี ปกป้องเจ้าของ และมีความฉลาดเป็นอย่างมาก การที่สุนัข American Akita สายพันธุ์ดี ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่กับลูกค้าของ Dogs Wonderland House เป็นเรื่องที่น่ายินดี และไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เนื่องจากสุนัขเหล่านี้จะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากเจ้าของ ที่รักและเข้าใจธรรมชาติของสายพันธุ์เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าในบางครั้ง เราเองจะรู้สึกเสียดายที่จะต้องส่งมอบเจ้าสุนัขลูกๆที่น่ารักของเราให้กับลูกค้า แต่ก็ต้องตระหนักว่า นั่นคือจุดมุ่งหมายสูงสุดของการเลี้ยงสุนัข ซึ่งก็คือการมอบชีวิตที่มีความสุข ชีวิตที่ดีให้กับพวกเขา ด้วยเหตุนี้ทาง Dogs Wonderland House จึงมุ่งมั่นที่จะคัดเลือกสุนัข American Akita ที่มีคุณภาพและมีความเหมาะสมกับเจ้าของเป็นอย่างดี โดยพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ เช่น สุขภาพ ลักษณะนิสัย และความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของเจ้าของ เพื่อให้สุนัข American Akita เหล่านี้ ได้เติบโตและพัฒนาไปอย่างสมบูรณ์ พร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเจ้าของอย่างมีความสุข ทาง Dog Wonderland House ขอยืนยันว่า สุนัข American Akita ของเราไม่ได้เป็นเพียงสินค้าที่มีเงินแล้วจะซื้อได้ แต่เรามุ่งมั่นที่จะส่งมอบสุนัข American Akita ที่มีคุณภาพ และมีความเหมาะสมกับเจ้าของ เพื่อให้สุนัขเหล่านี้ได้กลายเป็นสมาชิกในครอบครัวที่สมบูรณ์ และสร้างความสุขให้ทั้งกับเจ้าของ และตัวลูกสุนัขเองไปตลอดชีวิต